สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรีวิวปืนโฉมใหม่ล่าสุด Colt King Cobra รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า Revolver ที่กำลังสร้างกระแสแรงในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบปืนมืออาชีพและนักสะสมทั่วโลก ชื่อ King Cobra นั้นมีน้ำหนักในวงการ Revolver มาอย่างยาวนาน และ Colt เองก็สร้างชื่อเสียงมาหลายทศวรรษจากการออกแบบปืนที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและนวัตกรรมสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Colt ไม่ได้แค่ปลุกตำนานขึ้นมาใหม่แต่ได้ตีความใหม่เพื่อเจเนอเรชันปัจจุบัน โดยมุ่งเน้นทั้งดีไซน์ภายนอกประสิทธิภาพฟีเจอร์พิเศษ และความคุ้มค่าโดยรวมแล้วอะไรที่ทำให้รุ่นนี้น่าจับตามอง เรามาเจาะรายละเอียดกันเลย เริ่มที่รูปลักษณ์ภายนอก Colt King Cobra สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ครบถ้วน แต่เพิ่มดีไซน์ที่ทันสมัยและโดดเด่นยิ่งขึ้น ตัวโครงสเตนเลสขัดเงาแบบ signature ของ Colt ให้ความรู้สึกทนทานและงานประกอบระดับพรีเมียม รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งลำกล้อง สาม นิ้วและ สี่จุดสองห้า นิ้วที่ออกแบบมาอย่างสมดุลใช้ง่าย แม้พกพาหรือยิงระยะกลาง ด้ามปืนออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อให้จับถนัดมือ ลดความเมื่อยล้าเมื่อต้องใช้งานนานๆ Colt ยังให้ความสำคัญกับเส้นสายของปืนทำให้ได้ลุคโฉบเฉี่ยวแข็งแกร่งและยังคงความคลาสสิกที่เป็นเอกลักษณ์ ในขณะเดียวกันก็ดูทันสมัยพอที่จะแข่งขันในตลาดปืนปีนี้ได้อย่างสบาย ด้านประสิทธิภาพ King Cobra ยังคงโดดเด่นไม่แพ้ใครมันใช้กระสุน ศูนย์จุดสามห้าเจ็ด แมกนัมที่ให้พลังหยุดยั้งสูงแต่ก็รองรับกระสุน ศูนย์จุดสามแปด Special สำหรับการซ้อมยิงหรือการ recoil ที่เบาลงได้เช่นกัน ระบบไก Double Action ได้รับการปรับแต่งให้ลื่นและสม่ำเสมอ ส่วน Single Action ก็ทำงานได้เฉียบและแม่นยำเหมาะกับการยิงเป้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังอัปเกรดชิ้นส่วนภายในเพื่อเพิ่มความทนทานและความน่าเชื่อถือ ยิงกี่ครั้งก็จุดชนวนได้สม่ำเสมอ การควบคุมแรงถอยกลับก็ทำได้ดีเกินคาดสำหรับปืนขนาดนี้ เพราะ Colt คำนึงถึงทั้งการออกแบบลำกล้องด้ามจับและ balance โดยรวมไม่ว่าจะใช้ในสนามยิงปืนการป้องกันตัวหรือยิงเพื่อความสนุก King Cobra ให้ความรู้สึกทรงพลังและควบคุมได้ดีทุกนัด ทีนี้มาดูจุดเด่นที่ทำให้ King Cobra แตกต่างจากคู่แข่งกันบ้างอันดับแรกคือชื่อเสียงและตำนานของ Colt ที่ติดตัวมาด้วยการได้ครอบครองรุ่นนี้ไม่ใช่แค่มีปืนหนึ่งกระบอก แต่เป็นการได้ครอบครองชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ปืนอเมริกัน รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกลไกไกที่ปรับปรุงใหม่โครงปืนที่แข็งแรงขึ้นและศูนย์เล็งที่อัปเกรดเพื่อความทนทานและความแม่นยำที่ดียิ่งขึ้น มันยังเป็นปืนที่อเนกประสงค์มาก ใช้ได้ทั้งพกซ่อนป้องกันบ้านหรือแม้แต่ตั้งโชว์เป็นของสะสม อีกทั้งความเรียบง่ายและเชื่อถือได้ของระบบรีวอลเวอร์ทำให้คุณมั่นใจได้ในสถานการณ์คับขัน ไม่ต้องกังวลเรื่องการติดขัดเหมือนปืนกึ่งอัตโนมัติหลายรุ่น บวกกับงานขัดเงาสเตนเลสคุณภาพสูงและงานประกอบแบบละเอียดของ Colt ทำให้ King Cobra เป็นทั้งปืนที่ยิงได้ยอดเยี่ยมและยังดึงดูดสายตาทุกครั้งที่พกไปสนาม สำหรับราคา Colt วางตำแหน่ง King Cobra สองพันยี่สิบห้า เป็นรีวอลเวอร์ระดับพรีเมียมโดยมีช่วงราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐซึ่งอาจดูสูงกว่ารุ่นเริ่มต้นทั่วไป แต่สิ่งที่คุณได้คือคุณภาพความทนทานและปืนที่ถ้าดูแลดีๆสามารถอยู่กับคุณไปได้ทั้งชีวิต เมื่อเทียบกับฝีมือการประกอบการอัปเกรดด้านประสิทธิภาพ และตำนานที่ Colt สร้างไว้ราคาแบบนี้ถือว่าสมเหตุสมผลมาก มันไม่ใช่แค่การซื้อปืนแต่คือการลงทุนในงานฝีมือระดับตำนาน สรุปแล้ว Colt King Cobra สองพันยี่สิบห้า คือรีวอลเวอร์ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยงามประสิทธิภาพที่ทรงพลังจุดขายที่ไม่เหมือนใคร และราคาที่คุ้มค่าทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในปืนที่น่าตื่นเต้นที่สุดของปีนี้ ไม่ว่าจะใช้เพื่อป้องกันตัวใช้งานจริงจัง หรือตั้งโชว์ในตู้สะสม King Cobra รุ่นนี้ก็พร้อมตอบโจทย์หากคุณกำลังมองหาปืนรีวอลเวอร์ที่รวมพลัง ความแม่นยำและดีไซน์เหนือกาลเวลา Colt King Cobra สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรอชมรีวิวปืนรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันอีกเร็วๆนี้